บุญกิริยาวัตถุสาม ทาน ศีล ภาวนา จะมาเป็นมนุษย์ได้เนี่ยต้องทำทั้งทานและศีล พระองค์บอกว่า ให้ทานนิดหน่อยรักษาศีลนิดหน่อย จะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ตระกูลต่ำยากจน นะ นี่คุณสมบัติแค่นี้ ให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณ บุคคลนั้นจะมาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ข้าบดีมหาศาลพระมหาศาลพระราชานี่นะ เราต้องทำตรงนี้ ถ้าให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งจะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นกามภพ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี หกชั้นนี้ นะ ระดับที่สี่ให้ทานเป็นอติเรก รักษาศีลเป็นอติเรก สูงกว่ามีประมาณยิ่ง ไปเกิดที่ไหน ไปเกิดเป็นราชาของเทวดาชั้นกามภพ ต้องทำสองอย่างคู่กันนะ ถ้าศีลโยมไม่ดีแต่ให้ทานมากอย่างเดียวเพราะขี้เกียจรักษาศีลเนี่ย พระองค์บอกว่าเธอจะไปเกิดเป็นเดรัจฉาน แต่จะได้ทรัพย์ของเดรัจฉานเพราะเราให้ทาน คุ้มไหมไม่คุ้ม นะ ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานนะได้เยอะก็ไม่คุ้มนะอืม แค่ขอเกิดเป็นมนุษย์ดีกว่าใช่ไหมอ่าเพราะมนุษย์นั้น มีปัญญาสามารถรู้ธรรมะแบบนี้ได้ ต่ำกว่ามนุษย์รู้ไม่ได้ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ใช่ฐานะ เทวดารู้ได้มนุษย์รู้ได้สองคติเท่านั้น นะ ดังนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตของเราเนี่ย ล่วงเลยไปจนตายเปล่า เราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากตาย ถ้าเรายังไม่ บรรลุธรรมเนี่ยยังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย พระองค์บอกว่า พระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิดถึงจะได้เป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง